ขอมือหน่อย
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนิกกี้สายฮาสายลึกสายเลียครับผม
สวัสดีครับ เออ
มาดูอาจารย์มิ้น
เอาเสื้อให้หน่อยดิ
อำเภอลำดวนครับ จะมาเล่าเรื่อง
โอ้โห
สรีโซนะ
ยายไปยายสอบไปจังว่า
อ๋อสระไปจังหวะสระปวนหนามาก
อืม
เออเอาถือมือมา
เป็นไงเนาะ กิตโรมอ
อ๋อ
กิตโรมออ้อยมอเอ็กซเรย์ทากิก็สได้กรุกิมสรุคลูนเนาะ
เออ
อ้อยมอเอ็กซเรย์ มอเอ็กซเรย์โมทา
แปลว่าอะไร
คุณยาย
เออ
คุณยายเป็นโรคมะเร็งนะ
เออ
ระยะสุดท้ายสองปีอยู่ได้แค่สองปี
มองเป็นงู เออ
ยายโทรอันเนบันโกปีชนำ
มองเป็นงูเนี่ย
อันนึงเธออย่างนะเมียนตังตัวรักษาคลุนอันเธออย่างนะ หลับตัวสรกขึ้นมอไซค์จอดในสู่ร่มใจ
เออ
ด้วยอ่ะมอไซค์นู่นอยู่ตะลวก
โอ้ยยายใจลุ้นมอไซค์เหรอ
อื มยศลุยมอไซค์ จุดตะลวกรักษาคลุน หายบ้านมอไซค์นี่ให้ลุยรักษาคลุน อยู่ตะลวกพือ บัตรสตางค์หมเปียกมือ
แล้วเป็นไง
เออ
รักษาคลุนมันโพ
เออ
อันเธอยังหน้าเตียดเนาะบันสตางรักษาคลูนกระโดดมาเร่งปีชนะ
แล้วเป็นไงเดี๋ยว เดี๋ยว ไปไม่ออก
ง่ายรู้ที่มาคันตัวเมื่อ บันสตางโมรักษาคลูนปรือเหลวตรุดจับ
ยายยายหนูประจับ
อืมยายป้าจับ
โอ้ตะลุยมอไซค์เนาะ
เออจะดัลตรุดจับตัวสารตัดสิน
เออ
คุณยาย คุณยายติดคุกยี่สิบปีนะศาลตัดสินติดคุกยี่สิบปี
ชัยโย
ชัยโย แม่หมอชูด โอ้ยอันนั้นบ้านกูปีชนะ สู่ศาลตัดสินเป็นบ้านเนอะโอ้ยอันนั้นบ้านละพีชนะ แม่หมอชูด ไอ้สอบมอนะขออัน อันจื้อเต้อะไรจื้อเฮ้ยมอหนูขออัน
เออ
สู่ศาลบ้านโอ้ยเนอะละพีชนะ
เออ
มอโอ้ยเนอะกูปีชนะ
เออโอ
ยี่อะไรนะมันสอบนี่ดิ
้ หน่วย
เออโอ้ยนึกบ้านกูปีชนะ
โอ
ศาลก็ตัด้สินบ้านละปีชนะ อะไรนะมันเนาะ
หน่วยบันทา
อาลัง
ชัยโย
อะไรนี่ก็เอากับได้เลยเว้ยแต่ก็จะจับกูละเพชนะหนู
เออ
อืม กี่อ้อถ้ากินบ้านละเพชนะ
หน่วย อืม
โอ้โง่โง่ โง่เมน
ไอ้อยาก
ใจใหญ่อ่ะเรื่องนู้นอ่ะ ลอยไปนำโคมหัวเจ้
บ่บ่บ่มึงมาหน้าไผ่มานำโคม กิมเล่เยอะเนาะ
ฮะ
กิมเล่เยอะกินจอหัวเล็กกี่นุ่งโตมานังโกมเอง
เออ
เมน
ชิโมเอ้ย
ยายเสด็จดิ
ฮะ
อาบได้ยายน้อง เฮ้ย
วิน
แม่ยายเอ้ยแม่ยายซีบ่แม่นพี่น้องเจ้าติ
ยายน้อง สามนิ้วเอง
แม่นดิ
อ่ะลองน้อง
ตี ลองไว้หนุ่ม ไปเดิมเธอสได้
เอาทำเงือบ
มันสลับ
เจือแบบวัดเนบีด
หมดรู้หายอนพลุตะไลหน่อย เธอโอ้ยไปเดิมนู้ เดินอ้อยพลุตะไลตามบนขโมย
อืม
สเน่เครเงียพอง ลองก็หาได้เซลตุเนาะหา
อืม
ยีลองยีลองทางยี่
อืม
หา
ลอง
หาได้เซล
อืม
น้องลัดยางเจ้เฮ้ยก็
อาจจะเก๋กี่บังมาซีได้เสียไป
เออ โมลิด โมลิดได้เซลนู
เออพอพูด
ลิดแล้วเป็นปัวโปลเนาะแค่เงียพอง คุยอ่างพลึงน้องใหญ่เนาะเดอเดอหมูพอพูดดักกองพลึงใส่เฮ้ยตะลุ่ม เออปองลีนเอิมลิ้นลีนทางใดเซลพอพูดเก๋จี
อุ้ยตะลือถูกมา
ด เออ โอ้เอามือแต่ โอ้มือแต่
เออ
โอ้มือแต่ ระเบิดเนาะข้างลึงก็
อืม
ว้าก็จึงตุยกระจัดกระจายหมด
ถ้าช่องนิกชแนลยี่เชล
เชล เชนโน
<laughs>
ยี่เชล
อย่าต่อได้กี่อูด
เออ
ช่องนิกชแนล
อ่ะไปได้สิจุมุ้ย ไปได้
เลย
โอ้อะไรวะจบใช่ไหม
เรื่องไอ้ตีนี่ ฮะ
เอ๊ะ
อาเบอร์เจ้าฝากทีมงานสักอยู่
ครับ อ่าลองฝากเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
กดสับตะไคร้
กด subscribe ช่อง
เออใบมะกรูด
YouTube นิกกี้สายฮา
ลิทชแนล
สายนิกกี้สายลิดสายเลีย
เอ้ย
ด้วยนะครับผม
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับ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 
อ่ะ เชิญพูดหน่อยวะ
ครับผม
ครับผมเออคุณหน่อย
ฝากฝากฝากช่อง
ฝากหน่อยฝากช่องหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออกดสับอะไรนะสับอะไรสับมะนาว
สับกระดิ่ง สับ ตะไคร้ดิ
เอ้ย
อ๋อ สับตะไคร้อาจารย์เม้นเนาะ
เกี่ยวมาสับ
เอา
เออลองใหญ่โต
ฝากช่องเต้นะ
ฝากบ้านเต้มัดจะฝาก
<laughs> เต็กดู
นับลึง
ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากใคร
สับตะไคร้
นี่ฝาก
เอ๊ะฝากตะไคร้ค่ะ
นี่ซีม อะไรจะยายซีมหนอ
บาทหน่อย โอ้ก็พูดไทยตกเขมรครับก็อย่าถือสาพวกผมเนาะ
ครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกผมสามคนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
ไงชุนะ
<laughs>